สวัสดีครับพี่น้องที่รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มา อำเภอ สังหารนะครับตำบลดินดำนะครับผม ก็มากับ อาจารย์ใหญ่เช่นเคยนะครับ ก็มีคนบอกว่านกเยอะนะครับนกก็เยอะนะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็รอดูนะครับว่า จะมีมา ร่วมไหมนะครับวันนี้มากับไอ้เจ้าเสียงใหญ่ครับผม ผมก็ใส่ตรง พุ่มนี่นะครับตรงพุ่มนะครับผม นี่นะครับตรงพุ่มนี้นะครับ ก็กะให้มันมา จับตรงต้นนี้นะครับมันก็พอดีเลยนะครับผม ก็รอดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนกป่าก็เริ่มขันแล้วครับผม อาจารย์ใหญ่อีกท่านหนึ่งก็กำลังตามมานะครับคือ อาจารย์ตู้นะครับผมวันนี้ผมก็มากับ หลวงพ่อเย็นนะครับหรืออาจารย์ใหญ่ของเรานะครับผม ก็มาดูนะครับ นกก็เยอะอยู่นะครับ ก็ จะมีคนมาเล่นเยอะไหมนะครับตรงนี้ ถ้าหมานก็ คงไม่เกี่ยวกันนะครับผม ถ้านกหมานนะครับ ก็คงจะ มีแต้มนะครับ ก็รอดูนะครับวันนี้มากับไอ้เจ้าเสียงใหญ่ผมนะครับ รอ ว่าจะทำแต้มได้ไหมนะครับ เมื่อวานนี่ ไอ้เจ้าเสียงเรียกกทมผมนะครับ จัดไป สองแต้มนะครับแต่แต้มหนึ่งอ่ะเป็น นกเขาแดงหรือว่านกเขา ทองนะครับแต่แต้มหนึ่งก็เป็นนกเขาใหญ่อยู่นะครับผม รอดูนะครับว่า จะจัดได้เหมือนกันไหมนะครับไอ้เจ้าเสียงใหญ่นะครับผม นกป่าก็มาตรงนี้แล้วนะครับ กำลังโยนใส่กันนะครับนกป่าเสียงใหญ่นะครับ เข้ากับนกต่อนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็รอดูนะครับเผื่อมีแต้มนะครับผม ครับนกบานก็เรียกแล้วครับ นี่ครับ แต่นกป่ายังไม่เห็นนะครับแต่อยู่ใกล้ๆนะครับ ขันโยนอยู่ นี่ครับนกบ้านเรียกครับ รอดูนะครับ จะมาไหมถ้ามาก็ ถ้านกไม่รู้พะเนียดนะครับก็ คงจะ ลงมาเหยียบนะครับผม มันมาแล้วครับแต่มันไม่เถียงนะครับ มันอยู่ต้น แห้งๆนะครับ มันไม่เถียงนะครับ มันมาจากฝั่งนี้ไปนี้เลยครับ มันไม่เถียงนะครับพี่น้อง ครับ หมายแรกนะครับ นกมันมาแล้วนะครับ แต่ คนมานะครับผมก็เลยพากันย้ายนะครับ ย้ายมา หลังโรงพยาบาลจังหารนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็พากันย้ายมา เพราะมีคนก็เลย ชวนกันมาหลัง โรงพยาบาลจังหารนะครับมี นกเยอะนะครับ ใครๆไม่ เชื่อก็มาลองดูนะครับ นกเยอะจริงๆครับมีนกคารมด้วยนะครับผม อยู่ที่นี่นะครับ มาลอง ใส่ดูนะครับ ติดกับนาปังเลยนะครับ ผมใส่นะครับอีกอาจารย์สองท่านก็อยู่ อีกอาจารย์สองท่านก็อยู่ ใกล้ๆกับ คลองหลังโรงพยาบาลนะครับ ก็ผมก็เลยอีกตัวมา ใส่ข้างนอกนะครับผม ใกล้ติดกับ ถนนใหญ่นะครับนี่นะครับหรือเห็นสายไฟอยู่นะครับ ทางไปกาฬสินธุ์นะครับผม ก็ ขออนุญาต ไปพักนะครับผม ใส่แล้วนกก็ขันแล้วนะครับนกป่าก็เห็นแล้วครับ ก็รอว่าจะมีเตี้ยมไหมนะครับสำหรับไอ้เจ้าเสียงใหญ่ผมนะครับผม ครับรถเกี่ยวข้าวก็มาพอดีครับ รถเกี่ยวข้าวมาผมต้องย้ายไป อีกข้างหนึ่งนะครับ โอ้ พี่น้องหมานจริงๆวันนี้ครับ เจอรถเกี่ยวข้าว ขออนุญาตไปเก็บนกย้ายไป อีกหมายหนึ่งนะครับผม ก็จะย้ายไปหมายใหม่นะครับก็ไม่ได้ย้ายนะครับ นกมันมาเข้าพอดีนะครับพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวก็อยู่ข้างหลังนะครับ โอ้ย ผมอะไรจะหมานขนาดนี้นะครับ แต่มันก็เข้าข้างหลังนะครับ มันไม่มาข้างหน้านะครับพี่น้องมันอยู่ข้างหลังนะครับ มันก็เยอะนะครับ ผมเสียดายว่ารถเกี่ยวมาก่อนนะครับ ไม่งั้นก็โอกาสนี้มีสูงเลยนะครับ รอดูนะครับเผื่อหมานนะครับผม เข้าแล้วครับพี่น้อง ตรงข้างหน้าเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เข้าตรงหน้าเลยครับ ตรงนี้นะครับ ดูนะครับว่าจะหมานไหมนะครับ นี่นะครับ กำลังคูกันนะครับ จะลงมาไหมนะครับ นี่ครับเรียกใส่กันอยู่นะครับ นี่ครับ อยู่ข้างหน้าเลยครับพี่น้อง คูแล้วครับ คูกันอยู่นะครับพี่น้อง อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับที่ใส่นกนะครับผมก็อยู่ไกลพอประมาณนะครับ นกป่าก็เยอะนะครับอยู่ข้างๆ ก็คูกันนะครับ รู้ว่าจะ ลงมาไหมนะครับ เข้าไปอีกแล้วครับอีกตัวที่สองนะครับผม เข้าไปอีกแล้วครับ ขึ้นข้างบนเลยนะครับข้างบนเลยครับ จะหมานไหมนะครับ ไอ้เจ้าเสียงใหญ่แต่ทำแต้มได้ไหมครับ เคยทำมาแล้วนะครับ วันนี้จะทำได้ไหม นี่ครับเรียกอยู่ครับ นี่ครับ เรียกใส่กันอยู่ครับ นกป่าเป็นเสียงกลางนะครับ กลางหาเล็กนะครับ นะครับเรียกใส่กันอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวนี้เข้าไปสองตัวนะครับ ไอ้เจ้าเสียงใหญ่ผมจะ ทำได้ไหมวันนี้นะครับผม นกบ้านเขาเรียกอยู่นะครับ แต่นกป่ามันทำไมไม่ ขยับเลยครับพี่น้อง โอ้ ไม่ไกลนะครับประมาณสักแขนนี่นะครับ มันน่าจะกระโดดนะครับ หรือว่ามันรู้พะเนียดก็ไม่รู้นะครับ คนก็ไม่เล่นเยอะนะครับ แต่นกเนี่ยเยอะจริงๆครับ นี่ครับเรียกอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ ใกล้ๆกับ หน้าชานพะเนียดเลยนะครับ นกป่าก็เรียกสู้อยู่นะครับ มีตัวหนึ่งขยับลงมาแล้วนะครับ ก็เรียกสู้อยู่ แต่มันไม่กระโดดสักทีนะครับ <laughs> ผมว่าจะเหนียวอยู่นะครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับเรียกอยู่ครับ นี่ครับ ก็เรียกสู้อยู่นะครับ มันอยู่ด้วยกันก็ รอลุ้นแล้วครับผม ว่าจะ เหยียบไหมนะครับ มันขยับลงมานิดนึงนะครับ กระโดดแล้วครับพี่น้องกระโดดลงมาแล้วครับ โดดลงมาแล้วครับ ตรงนี้แล้วนะครับ กระโดดลงมาแล้วครับ ลงมาตรงนี้เลยนะครับ หน้าพะเนียดเลยครับหน้าชานพะเนียดเลยครับ ครับ เรียกสู้อยู่นะครับ กระโดดมาก็พอดีแล้วครับพี่น้อง มันบินผ่านไปอีกแล้วครับอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้มาเยอะจริงๆนะครับ นะครับ อยู่หน้าชานเลยนะครับ กระโดดมาอีกนิดนึงก็ โดนพะเนียดแล้วนะครับ ครับพี่น้องทั้งดูนก ทั้งดูรถเกี่ยวนะครับ นี่นะครับ โอ้ผม หมานจริงๆนะครับวันนี้ มันไม่ยอมเหยียบเลยนะครับผม ไม่ยอมลงมา หาเลยครับ มันก็คูกันอยู่ต้นนี้นะครับข้างๆนี้นะครับต้นนี้นะครับ ครับพี่น้องก็จะเหยียบแล้วนะครับ โอ้มันบินหลบนะครับ จะเข้าหน้าชานแล้วนะครับ โอ้พี่น้อง ไล่ตะเยียนออกไปอีกแล้วครับ โน่นนะครับบินไล่กันไปตรงโน้นนะครับ โอ้ย ผมว่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยเสียดายพี่น้อง พอดูแล้วผมว่าผมต้องมีหวังนะครับ ถ้า นกชุมอยู่อย่างนี้นะครับผม นกมันก็คึกด้วยนะครับ มันก็กระโดดอยู่นะครับ แต่มันอยู่สูงนะครับ เมื่อกี้มันจะลงแล้วนะครับ โอ้ผมเสียดายแย่เลยครับพี่น้อง เสียดายมากๆเลยครับ ว่าจะได้แต้มแล้วนะครับ ขึ้นข้างบนนี่แล้วครับ ขึ้นข้างบนนี่แล้วครับ โอ้ย มันน่าจะโดนแต่ที่แรกแล้วครับ เหมือนกับมันรู้พะเนียดนะครับ รอดูนะครับ พะเนียดก็เคยได้นกมาเยอะแล้วมัน จะต้องเอาให้ได้แหละนะ ผมว่านะพี่น้อง โอ้พี่น้อง ลงมาแล้วครับ โอ้แต่มันไม่ ไม่เหยียบนะครับลงมามันมันมันเป็นแวบๆอย่างนี้นะครับมันเป็นแวบๆนะครับ โอ้ย เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง โอ้หรือว่าพะเนียด ลั่นแล้วก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง ผมขออนุญาตไปดูก่อนนะครับผม พี่น้องครับ พะเนียด ลงนะครับ โอ้ยตัวนี้ของผมมันหลุดเลยครับพี่น้องโอ้ย พี่น้องดูนะครับ พะเนียดผมมันลงอย่างนี้แล้วนะครับ โอ้ยนกมาเหยียบตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ของผมมันหลุดนะครับโอ้พี่น้อง หมดเลยครับ ผมต้องเอาไปแก้ปัญหาแล้วครับถึงจะมาใส่ใหม่นะครับ โอ้ยขออนุญาตนะครับผมซ่อมพะเนียดก่อนครับ พะเนียดก็หักนะครับ นกเหยียบก็ ลั่นไม่ได้นะครับไม่ทับนกเลยนะครับ ก็จะ กลับบ้านนะครับไป ทำคอนพะเนียดใหม่นะครับ เพราะว่า มันหักนะครับนกกระโดดมา เหยียบแล้วก็ยังไม่ลั่นเลยนะครับ โอ้เสียดายนะครับพี่น้อง หมายนี้ต้องมาใหม่นะครับผมจะมาใหม่อยู่นะครับ ก็มีนกดีๆอยู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ